สั่งของมาให้ เป็นของขวัญปีใหม่นะ มีลูกก็ดีแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชม เป็นอะไรเนาะ อันนี้ก็คือของที่เขาเซอร์ไพรส์นะคะ คือเป็น เป็นของขวัญปีใหม่ บอกว่า ให้ของขวัญปีใหม่ล่วงหน้านะคะ ดูสิเป็นอะไร ดูด้วยกัน ว้าว แพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ บางคนเห็นแบบนี้ก็ เริ่มที่จะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอะไร แกะไม่ออก ว้าว ท่านผู้ชม ตื่นเต้นมาก โอ๊ยแกะยากนะเนี่ย อือหือ แกะยังไง อ๋อ แกะตรงนี้ แกะตรงนี้นะคะ ดึงนี่ออก แล้วก็ตรงนี้ ดึงตรงนี้ออก ลุ้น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  ว้าว อ๋อ ท่านผู้ชม อืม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  ว้าว สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย iPhone สิบสาม อันนี้ก็จะมีใบเสร็จมาให้ด้วย ถูกใจมากๆนะคะ ก็เป็นของขวัญปีใหม่ที่ถูกใจมากเลยค่ะ ได้ละของขวัญปีใหม่ ขอบใจมากๆนะลูกนะ ชอบมากเลยจ้า